อันนี้เป็น
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ ภาพกล้องเบลอ ถ่ายวนๆทำให้มึนหัวได้ การถ่ายทำในคลิปเป็นการเล่นกันแบบมั่วๆทั้งหมด ควรใช้จักรยานในการรับชม ใครโลกสวยไม่ต้องมาดูถือว่าเตือนแล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบ My Mate Nate กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือเราจะเล่นกันแบบว่า เล่นหาเป็นคู่มีแปดคน แต่ว่าซ่อนอะซ่อนเดี่ยวได้คู่ได้ แต่ว่าคนหาหาสองคน ไปเอาน้อยออกดีกว่า
เป็นเป้า
ออก
เชี่ย
รอดดิ มา
แม่มึงเอ้ย
น้อยออก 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 ไม่มีน้อยออก
ยังยัง และ
น้อยออก น้อยออก เป็นสองคนนี่ไงสองคนนี้เป็น
เย้
แต่ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ไอ้ตอนนี้ ตอนนี้พลอยกับไอ้อิงเป็น ซึ่งเราอะต้องลงไปแอบกับเข้าตู แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปแอบตรงไหน ซึ่งมันมีเวลาแอบแค่ห้านาที คือมันเล่นกันอะคือห้ามห้ามเลยเขตโรงพยาบาลเอ้ยห้องพยาบาลกับ
เรียนพยาบาล
เออเรือนพยาบาลกับไอ้ห้องน้ำผู้ชายเว้ยซึ่งมีเวลาแอบแค่ห้านาทีคำถามคือจะไปแอบตรงไหน แล้วโรงเรียนอ่ะมันกว้างนะเว้ยแต่มันไม่มีที่แอบเลย เออเราไปหาที่แอบกันก่อนนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวว่ากัน
ซ่อนไหนดี ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ที่มันหาง่ายสุดๆคือที่ที่มันอันตรายที่สุด
ที่ที่มันไม่มีคนไปอ่ะ คือที่ที่ มันหาง่ายอยู่นะ เราดูชิลโคตรๆอ่ะโคตรชิลอ่ะ
แน่นอน
มันห้ามไป หลังอาคาร เอ้ยห้ามไปไม่ไม่ห้ามเกินอะเรือนพยาบาล อาคารสี่มันก็ได้อยู่
ขึ้นห้ามขึ้นอาคารนะ
ใช่ห้ามขึ้นอาคารด้วย ก็คือคนหามันง่ายอ่ะ คนซ่อนมันก็ยากอยู่แหละ ใช่
ใครทักมา
มันบอกว่าเริ่มแล้วเด้อ มันบอกว่ามันเริ่มแล้ว
ไม่มีที่แอบค่ะ ช่วยด้วยตอนนี้อยู่กับ
ทำไงอ่ะ
อยู่กับโม แล้วก็อยู่กับ
อยู่กับ แพร สองแฝดซึ่งไออิงกับ พลอยหา ซึ่งพลอยอ่ะอาจจะไม่ค่อยแบบรู้ที่แต่ว่าอิงอ่ะรู้เยอะมากเพราะเล่นบ่อยมาก
เยอะมาก ใช่
ซ่อนแอบ เหนื่อยมากวิ่งตั้งแต่อาคารสามวิ่งมาอาคารหนึ่ง
Oh my gosh!
ซึ่งมายืนอยู่หลังบอร์ด ที่ติด เอาไว้ติดศูนย์
ขอเทอมลิฟต์ก่อนนะ
เหนื่อย เหนื่อยมาก ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ขวัญจะทำอะไรอยู่น่าจะกำลัง แรปด่าอยู่หรือเปล่า
ไอ้ขวัญน่าจะ หาที่แอบได้เนียนกว่าเรา
ใช่แล้วก็อยู่กับฝ้าย ซึ่งไม่รู้ว่าฝั่งนั้นได้ถ่ายอะไรบ้างหรือเปล่า
ไอ้มันหนี
คือได้ที่แอบแล้วทุกคน ที่แอบมันโคตรค่อนค่อนข้างสบายมากๆอยู่พอสมควร ชิลเกิน ระวังมันเดินก็มันเดิน ก็เจอก็หลบไง โอ้ที่ค่อนข้างสบายอยู่ สบายแหละ สบายสบายเลย
อันนี้เป็น จบ กูเพิ่งเปิดคลิปเมื่อกี้คือ กูโดนหาเจอแล้ว
Help Help me please.
จบ คือโดนหาแล้วทุกคนกูยังไม่ได้หาที่แอบเลย ขวัญกับ ฝ้าย
A few moments later.
หาเราเริ่มหาแล้วเราจะไปหาตามหาพวกนั้น รู้สึกว่าไม่น่าอยู่แถวฝั่งนู้นหรอกน่าจะอยู่แถวนู้นกันหมดเพราะว่า
อาจจะไม่
เพิ่งเพิ่งออกมาจากเมื่อกี้ตรงนู้น
เขาดูตาโคตรไวเลย
สองคน อุ้ย
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมาว่ามาไหว
ได้คนไปแล้ว ตาต่อไป เจอกัน ไอ้ไอ้ไอ้ขวัญกับฟ้าอยู่ไหนเนี่ย จริง เลิศมากเลยล่ะ เราได้เวลาแอบใหม่ค่ะ
มึงซ่อนพิสดารเกินเพื่อน มันนะ มันน่ากลัวนะ ล็อกกุญแจนะ ไม่น่านะ มันจะมีปะวะ เออใครนะ
อย่าดังดิ
Run.
แอบอยู่ตรงห้องน้ำก่อน สู้ชีวิต คือ แอบอยู่
ตอนที่เดิม
ลมหายใจเข้า
มั่นใจว่ายังจะหาไม่เจอ
อีกแล้วเรื่องขวัญอยู่ไหน
ยังคงซ่อนที่เดิม เพราะว่า เอ้ยยังไม่เจอเลย
กูได้อะไรจากสมการนี้ทุกคน
คือเรา คือเพื่อนเป็นครบหมดแล้วเหลือแค่เราสองคน ใครมันจะแอบเนี่ยถ้าเราไม่มีอีกแล้ว ก็จะเลิศอะ ไปแล้วหาอะไร
เจอเหรอ ไปมันไปดูน้องเค
ไม่เห็นได้ไง ไอ้นั่นลักๆอะ
ใบนี้ก็คือ อี
เรียกมามาเจอกูกูสมหวังเลย หนีกูดีนะ
อ่า คลิปมันมีอยู่แค่นี้ก็ ไว้ไปเจอกันวอล์กใหม่